ทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้ก็สิพาน้องไปปิ่นไปปัวทางใดบัดนี้
ยามเพิ่นข่าวมาพวกไอซีมาว่ามาบอกว่านี่ เพิ่นน่ะมีหมอเพิ่นสิมาช่วยเหลือบ่หนักบ่หนาดอกเงินคำก็บ่ปานใดเพิ่นน่ะสิช่วยเพิ่นเว้านะ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นนั่นไปเอา
โดย
เพิ่นเพิ่นอยู่ทางพี่คนน่ะ
ดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเบิดสู่หม่องสู่บอนบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวคำไพบ่าวลาว คนโกคนเซโนคนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่าวคำไพก็ได้มาทาง นาของน้อง ว่างเพิ่นอีกเป็นครั้งที่สองเนาะมื้อนี้ก็ดีมื้อนี้ก็ทางบ่าวไพก็สิได้มาแสดงความยินดีหรือว่าดีใจนำทางน้องเพิ่นที่มีผู้รักผู้ใหญ่เข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางครอบครัวของแม่เพิ่นแล้วก็กับน้องสาวเพิ่นเนาะจังใดเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางบ่าวไพก็สิได้ขึ้นไปโอ้ไปลมไปถามทางน้องเพิ่นทางแม่เพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นสิ มีความรู้สึกเป็นจังใด ไปเบิ่งไปชมน้องกันเลยพี่น้อง สบายดี
สบายดีน้องว่างว่าซั่นเนาะมื้อนี้เพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใส
สบายดีทางแม่เพิ่นเนาะกับน้องว่างมื้อนี้ก็เห็นเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ก็ดีแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น โดย แม่น เป็นจังไดมื้อนี้กินข้าวน้ำจำปาแล้วล่ะบ่มื้อนี้
แล้ว
พอดีตอนบ่ายๆได้เด้อบ่าวคำไผเอ้ย
แมน
แต่ว่าเขาว่าบ่กินก็ไว้ว่าหิวแล้วเติบแหละช่วงนี้เนาะ
แมน
น้องเอ้ย เป็นจังไดได้อาการน้องมื้อนี้ อืมไข้บ่โอ้ขึ้นไข้เพิ่นก็มีเหยียดปากออกได้ได้มื้อนี้นะ
ใครแน่ใครแน่ เชียงปากเพิ่นก็ได้ยิน มามื้อนั้นเพิ่นอยากเว้าอยู่
แม่น
เว้าเด้อเว้านำเพิ่นเด้อ
หากแต่ว่าบ่ค่อยได้ยิน
อืม มื้อนี้น่ะจื้อจำได้แต่ดีใจหลายบ่ ดีใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้เพิ่นก็
เนาะ
จำอยู่เฮาได้
แม่นเฮาก็ปลื้มใจบ่าวคำไผเอ้ยที่เห็นเพิ่นได้มีเสียงปากน้อยหนึงเนาะ
โดย แมนเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นก็เห็นอยู่เฮามาเรื่อยเพิ่นก็มีกำลังใจเนาะ
โอ้ แม
มี่พี่มีน้องมาเยี่ยมมายามนำมาเมื่อก่อนโดดบ่มีไผว่ะซะบ่ซะมีอยู่เพิ่นว่าอันนี้เห็นพี่เห็นน้องเห็นหมู่เห็นครูมากอะเพิ่นก็อาจสิมีกำลังใจขึ้นแหน่จักเล็กจักน้อยเนาะ
น แม่นทั้งแม่ใหญ่เฮาได้จะเป็นจังไดความรู้สึกกับน้องเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นปากเพิ่นอยากเว้าแบบนี้น่ะนะเพิ่น
แม่ก็ดีใจ
โอ้
ก็แต่เริ่มเป็นมา บ่เคยฮ้องแม่
โอ
โดย
้
มีแต่ฮ้องไปทั่วทีปทั่วแดน มีมื้อเช้ามื้อเช้านี่แม่เอ้ยกินข้าว
จ้ะ โอ
โอ
ก็แต่เริ่มเป็นมา
้
้
บ่เห็นได้ยิน
ห้องแม่กินข้าวนำบ่
เออแต่เก่าบ่เคยฮ้อง
ก็
เนาะ
โดยก็เพิ่นยังจำแม่เพิ่นก็
ได้อยู่
รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
แม่น
นี่ขึ้นอยู่ได้ยินเสียงฮ้องแม่ก็ดีใจผู้เป็นแม่นี่ก็
อืมเพิ่นก็พื้น
ปลาบปลื้มใจ
โดย
ก็แนมดีแนมเศร้า
ทางเฮาก็มาแสดงความดีมุกดีใจ
นำทางแม่เพิ่นกับน้องเพิ่น
แม่นก็ได้ยินเนาะก็สาวแก้วมามอบเงินให้ว่าซั่นเนาะ
โดย โดย
ก็มีเงินอยู่จำนวน สามพัน บาททางเฮาก็มาดี
เฮาทางเฮาก็มาแสดงความยินดีนำ
แสดง ความดี แม่นเจ้าเนาะแต่ว่าทางแม่นี่มื้อนี้ความรู้สึกเป็นจั่งใดมื้อนี้
ความรู้สึกดีใจมื้อนี้
โอ้ดีใจหลาย
สดชื่นมื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีได้มาอันช่วยเหลือคนที่เสียองค์ะก็ขอขอบคุณนำผู้ใหญ่ใจดีทุกสิ่งทุกอย่างได้ช่วยเหลือให้นางสว่างเพิ่นได้ไปเบิ่งหาหมอหาหมอมาปิ่นมาปัวขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างดีใจที่สุดที่มีผู้ใหญ่ใจดีได้มาช่วยเหลือนางว่างให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้คืนกลับไปให้เพิ่นร้อยเท่าพันเท่าทุกสิ่งทุกอย่างเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
โอ้ เจ้า สาธุคือกันเฮาก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้าเฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณคือกัน
โดยเนาะ แม่น
ทางอ้ายชัยเฮาว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เพิ่นอยู่ฮ่องกงว่าซั่นเนาะที่เพิ่นมอบหมายงานให้ทางสาวแก้วหรือว่าบ่าวสุกบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยที่ให้ทางสาวแก้วหรือว่าบ่าวสุกเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีเด้อว่าซั่นเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวย
โดย โดย
อืม
ขอบ่เจ็บบ่ไข้ว่าซั่นเด้
ขอ โดยขอให้มีแต่แนวดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ
เจ้าพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้มาเห็นหน้าน้องว่างก็โอ้ยเพิ่นก็น่าชื่นตาบานเด้อเพราะว่ามันก็ใกล้สิเข้าปีใหม่แล้ว
โดย
พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิบ่เก็บเอาดอกความแบบว่าโศกเศร้าเนาะ
แม่น
อืม <laughs> เมื่อคืนนี้เพิ่นนอนหลับบ่
นอนน้อย
โอ
พอ้ดีวางฮอดช่วงบ่ายโมงหนึ่งนะ
โอ้
ช่วงเคยเป็นนั่นแหละนอนนอนแล้วก็เฮิงเติบแล้วก็ตื่นมาก็เว้าอีก
เว้าอีกเนาะ
อืมลุกมานั่งซี่เว้าซี่วาบซี่วีบทั้งปากทั้งมือทั้งตีนเลย
<laughs>
แล้วแล้วพอเพิ่นห้องใส่นอนจังได้นอนลง
นอนเนาะ
อืม
นอนก็นอนก็นอนบ่หลับแล้วเนาะนอนก็เนาะ
บ่หลับพลิกพุ่นพลิกพี่ปีนพุ่นปีนพี่แล้วหัวอยู่ผู้เดียวนะเฮ็ดไปผู้เดียว
อืม
กินข้าวแซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่โอ้ปากดีเด้มื้อนี้
นะ
แม่นมื้อนี้ได้ยินเสียงเพิ่นปากก็ออกมาดังแน่เนาะบ่าวสุก
แม่นแซ่บอยู่ แม่นตะกี้ว่าโอ้ยเพิ่นว่าย้านว่าเป็นจั่งใดเด้น้องเพิ่นบ่ปากบ่ว่าซั่น เอฟ ซี ถามเข้ามาเด้แท้ๆเพิ่นก็ปากอยู่มื้อนี้
โดย
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ปากได้อยู่หากแต่ว่าบ่ค่อยดังชัดเจนเนาะบ่าวสุก
ปากได้อยู่
แม่น
แต่สมคนเสียองคารแล้ว
เนาะ
โดย
อืม
แต่ก่อนนี่ดำนาก็เก่งแน่เนาะ
อ๋อ
ดำนาไวบ่อ๋อดำนาเดี๋ยวนี้บ่ได้ดำบ่ปีนี้นะ
ทำอยู่
ดำอยู่โอ้เพิ่นก็ยังดำอยู่
ปีนี้เพิ่นก็ยัง ลงไปดำนาช่วยพ่อช่วยแม่เพิ่นอยู่เนาะเพิ่นหาก็สิเป็นนี่
แม่นเอาเป็นแห้งในช่วงนี้เนาะ
ช่วงสิเกี่ยวข้าวนี่เนาะ เพิ่นเป็นแห้งนะ
ช่วงนี้นะ
ก็คือ
ไปบ่ไปเที่ยวไปเที่ยวตลาดซิโน
ยัง
อยากไปบ่เออ <laughs> อยากไป
โดยก็คือทางอัน แม่นี่ได้เงินทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้ก็สิพาน้องไปปิ่นไปปัวทางใดบัดนี้
ย่านเพิ่นข่าวมาพวกไอซีมาว่ามาบอกว่านี่ เพิ่นน่ะมีหมอเพิ่นสิมาช่วยเหลือ บ่นักบ่หนาดอกเงินค้ำก็บ่ปานใดเพิ่นน่ะสิช่วยเพิ่นเว้านะ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นนั่นไปเอา
โดย
เพิ่นเพิ่นอยู่ทางพี่คนน่ะผู้ชายน่ะแต่ว่าไปเอาเมียอยู่พุ่น
โอ้
ปากกระดิ่ง
อ่า
อยู่ไสล่ะ
ไปเอาเอาเมียอยู่ทางปากกระดิ่งแต่
ทางพุ่นและภาคเวียงพุ่นแหละทางฮอดสฮอดเวียงพุ่นแหละ
อืม
แต่เพิ่นว่าสิลงให้ เพิ่นว่าว่าสิลงทำให้เพิ่นสิใช้สมาธิลงให้เพิ่นลงมาเพิ่นก็แจ้งมา
อืม
เพิ่นแจ้งมาหาเพิ่นว่าว่าผีผีนาค
ผีนาค
ผีนาค
โอ
ผีนาค้เฮ็ดบ่
ผีนาคเฮ็ด
โอ
เว้นผีให้ผีนาหรือผี
้
แม่น้ำเฮ็ด
นาค
ผีหะผีให้ผีนานี่บ่แม่นเนาะ
บ่
ผีพญานาคแล้วว่าอยู่เนาะ
เออผีพญานาคเฮ็ดเพิ่นว่านะ
โอ
มันน่ะน้ำในหันบ่บกจักเทื่อดอกเพิ่นว่าในหันน่ะมันอยู่ทางใต้
้
ก็นองอันเดียวอันนั้นแล้ว
น้องพาย
น้องพาย
โอ้พายกับพายคือพายของเจ้าเองบ่
แม่นแหละ
โอ้
ผายอันผายอันว่าที่ว่าพ่อเพิ่นไปตึกแห่เดี๋ยวนี้บ่
เออ
โอ้หากแต่อันนั้นหั่นน่ะน้ำนั่นบ่เคยบกบ่น้ำน่ะ
ก็แต่ป้านแล้วบ่ได้บกบกอยู่แต่บ่เบิด
โอ้ บ่บกจักเทื่อแบบว่าบ่บกเลยล่ะ
แบบว่าอัน แบบว่ายังบ่บกเนาะบ่สุก
แม่น
อืม
คันว่ามันคันบกคือแห้งเนาะอันนี้
อืมแม่น
แบบว่ามันใกล้สิบกแล้วมันมีฝนตกมาใส่อีกบ่
พอดี
เออ
โอ
แม่น้
หมายความว่าหนองนั่นตั้งแต่ป้านมาบ่เคยบกจักเทื่อเนาะพอแล้วกันเนาะสรุปแล้วกันเนาะ
บ่เคยบก
แม่น
แล้วเพิ่นว่าว่ามีวิธีแก้อยู่เพิ่นว่า บ่มีวิธีแก้อยู่แต่ว่าเพิ่นให้เอาไปผู้แม่นี่บ่มีความสามารถเอาไปเงินก็บ่มีมีหยังก็บ่มีและแม่บ่มีความสามารถเอาไปกับคนเฮาก็บัดอยากเป็นก็เคยเห็นแล้ว บัดบ่อยากหันใจก็บ่อยากหันใจบัดบัดบัดอยากไปก็ปะเบิดทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีความอายเฮาก็มักเสี่ยงหั้นนะ
โดย
ก็บ่อยากเอาไปคนเฮานี่
อ๋อ เนาะ
อืม แต่ว่าให้เพิ่นมาก็เพิ่นว่าสิโทรเคลียร์กันเพิ่นว่าเพิ่นสิมาได้บ่เพิ่นค้าขาย เพิ่นว่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นยังค้าขายอยู่เนาะ
เพิ่นยังค้าขายเพิ่นว่า
โอ้
สมเฮาก็ต้อนรับถ้าว่าเพิ่นมาก็สมเฮาก็ต้อนรับของอยากของกินต้อนรับบ่อยู่บ่นอน
โดย
โดย
ต้อนรับเพิ่นให้เพิ่นมา
เอาไปเงินค้ำก็บ่มีเนาะมันก็ไกล
เงินคำก็บ่มีมันก็ไกล
หนึ่งมาเงินค้ำสองมากะรถราง
ลาง
ยานพาหนะที่สิพาไปอีกเนาะ
แม่น แม่น
มันก็ทางยาวคาวไกลเติบอยู่
ไกลแล้วปากกระดิ่งเนาะ
โดย
แม่นนะภาคท่าแขกไปพุ่นบ่
พูดแล้วทางบ
พุ่นแหล้วเนาะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ริคำชัยบ่หยังเราก็บ่ฮู้คือกัน
แม่น
เพิ่นไปเอาเมียอยู่พุ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นเห็นในคลิปในไลน์นี่แหละเจ้าถ่ายไปนี่แหละเพิ่นน่ะ
โดย
เพิ่นแหละมีใจศรัทธาอยากทำบุญทำทานเพิ่นน่ะอยากทำบุญอยากช่วยเหลือเพิ่นก็มีใจเมตตาปราณีเพิ่นจังได้อยากช่วยเหลือเพิ่นเว้านั่นสิลง
จากช่วยเหลือทางน้องเพิ่นเนาะ
อืม
ให้เพิ่นน่ะเพิ่นก็ได้ลงให้แล้วเพิ่นก็ข่าวมา
โดย
และเพิ่นว่าเอาไปพุ่นบ่ได้บ่ซุมเฮาน่ะบ่กล้าเอาไปรถก็บ่มีเงินก็บ่มี
เนาะ
เพิ่นเว้าน่ะเคยมาสี่โตนาคสี่โตก็ยังปัวยังเซา
โอ้
อันนี้นี่คือสิบ่ฮอดสี่ดอกพังเพิ่นเว้านะ
เพิ่นว่านะโอ้เนาะ
มันก็
ตัวหนึ่งก็บ่แฮงอะได้บ่
ตัวหนึ่งก็ยาวได้เนาะบ่สุก
แม่น เฮาก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเดะ
นาคสี่โตยังเอาได้ปัวได้เพิ่นว่านาค
โดยข้อยก็เคยเห็นแต่นำโทรทัศน์
แม่น
สี่โตยังผีนาคสี่โตยังเอาได้เพิ่นน่ะอันนี้คือสิบ่ฮอดเพิ่นตามเบิ่ง
เนาะ
โดย
พังเพิ่นเว้านะก็ถือว่าเงินคำอันนี้ก็สิบ่ได้ซื้อกินหยังบ่ได้ไปใช้ไปจ่ายนะสิเพาะเฉพาะปัวแต่สาวางเพิ่นนี้
โอ้เงินที่ว่าทางสาวแก้วเพิ่นมอบให้หั่นบ่
เออ
โอ้ทางแม่เพิ่นสิเก็บไว้รักษาน้องเพิ่นอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
เจ้า
สิบ่ซื้อบ่กินบ่ใช้บ่จ่ายสิรักษาน้องอย่างเดียวให้ดีให้เซาให้อยู่ดีมีแฮงให้อยู่นำพ่อนำแม่นำเอื้อยนำน้อง
เนาะ อืมให้หายให้ดีเด้อบัดนี้เด้อเออให้เซา
ให้ให้เศร้าไวๆบัดนี้
อ่า
อย่าปากอย่าเว้าคือเก่าค่ะเช้าค่ะมันบ่อยาก
แม่น
แม่น
ไปค่ะหยุด
คันว่าคันว่าสิไปใดก็ให้บอกเพิ่นจบดีบ่แม่นสิลักไปโลด
อืมให้บอกแม่นสิลักไปโลดงอแงบบ่ได้
ทั้งพ่อทั้งแม่ก็เป็นห่วงเป็นใยไปหาใต้หาน้ำก็มันยากๆได้คำว่าไปเพิ่นบ่
อืมเป็นห่วง
เนาะ
จักหม้องไปหม้องหาเนาะ
แม่น
คันว่าคือเฮาไปนี่ก่อนนี่ก็ไปนี่น้อยหนึงก็ว่าน้อยหนึงบ่แม่นได้ว่าไปน้อยหนึงก็ว่าจนเท่าจากมาน่ะ
ถ้าไปก็
<laughs> เบิดมื้อ
เบิดมื้อก็บ่มาน่ะ
เบิดมื้อยังบ่เห็น
เบิดมื้อเบิดคืนยังบ่เห็นบ่ได้
แม่น
อืมแม่นนั่นบ่ได้แบบน่ะ
แล้ว อืม
เข้าใจบ่เว้านี่
เออเข้าใจพี่น้อง้เอ้ย
โอ เข้าใจอยู่เนาะหมายความว่าอันเพิ่นก็มีสติ
สติแล้ว
ดีกลับคืนมาอยู่เนาะหลายเติบ
แม่น ถึงเพิ่นเดี๋ยวนี้ก็แบบว่าบางครั้งได
โดย
อืม
เนาะ
วาง
การค่าอันทีมงานที่เฮามานี่ก็เพิ่นก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แต่ว่า
หน้าเพิ่นก็อยากใสขึ้นมาเด้อ
หน้าเพิ่นก็คือใสคือนะว่าคือว่ารู้สึกแบบใสขึ้นกว่าเก่าเนาะบ่ทุก
เนาะ แม่นเราก็เบิ่งอีกต่างอยู่ได้
หรือว่าเพิ่นดีใจนำมันว่าเฮามาเยี่ยมเรื่อยบ่ <laughs> เพิ่น
ดีใจบ่อ้ายมาเยี่ยมเยยดีใจดีใจสบายดีเพิ่นเด้อขอบคุณเพิ่นเด้อ
ดีใจบ่มาแบบนี้ เออขอบคุณเด้อ
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ขอบใจเด้ อขอบใจ
อ๋อ
โอ้เพิ่นก็ว่าจะเว้าอยู่หนักแต่ก็เสียงบ่อยากดังฟังชัดปานใดเนาะทางน้องเพิ่นก็ก็บ่
แม่น
มันสมคนเสียองพระหั้นแหล้ว
ตีน้องเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย โดย
เนาะ
เอาไปหยิบแล้วมันก็แบบนี้แหละก็ถือซ้ำนี่บ่บ่ว่ากึก
แม่นก็ยังพอ
ก็
ก็ยังพอฟังรู้
ฮู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างอือ
เนาะ
เป็นก็เฮาถ้าใกล้เอาเนาะ
อือ
ถึงว่าสิบ่ดังก็เฮาก็ยังพอเข้าใจอยู่นะ
อือ
โดย
ถึงถ้าว่าบ่กึกนะเว้าได้
แม่น ก็เพราะว่าเฮาสื่อสารกันยังพอรู้เรื่องรู้ราวอยู่
แม่นอ่าเป็นจั่งใดล่ะบ่าวกะไผเฮาก็ได้บัดนี้
เออทางเฮาก็ได้รบกวนเวลาทางแม่เพิ่นกับน้องเพิ่นก็เฮาก็สมควรอยู่เนาะก็อยากให้ทางน้องเพิ่นได้พักผ่อนนำ
แม่น เจ้าเนาะทางเฮาก็ดีมุกดีใจที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางครอบครัวน้องว่างว่าซั่นเนาะ
โดย โดย
เจ้าทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เนาะเจ้าเอาขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
โดย สบายดีเด้
สบายด
อ
เจ้าสบายดี
ี
โอ้ยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือสิได้ฟังเรื่องฟังราวของน้องเพิ่นเป็นที่คร่าวๆได้เนาะก็ทางบ่าวคำไพดีอกดีใจนำทางแม่เพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ได้มาฮอดจอดถึงทางหน้าเพิ่นก็ถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านถ้าว่าอยากช่วยเหลือทางครอบครัวของน้องเพิ่นเพิ่มเติมเนาะทางบ่าวคำไพก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะปีเก่าก็สิได้ผ่านพ้นไปแล้วในมอๆนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยปีใหม่ก็สิยับเลื่อนเคลื่อนค่ายง่ายเข้ามาเนาะจังไดก็บ่าวไผก็ขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องเฮาหรือว่า เอฟ ซี เฮาบ่ว่าอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็จงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเนาะเงินได้กองทองได้เข้าพี่น้องเอ้ยนอนหลับให้จะได้เงินหมื่นนอนตื่นให้จะได้เงินแสนแหวนมือมาให้ได้แก้วมณีโชคเด้อพ่อแม่พี่น้องโชคให้อย่ามาพานมารให้อย่ามาเบียดเนาะไปทางใต้ให้มีผู้ช่วยเหลือไปทางเหนือให้มีผู้ช่วยสร้างสองภาคข้างให้มีผู้ฮักผู้แพงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวกับไผก็สิขอตัวลากลับเมื่อซะก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะกล่าวก็ว่าสบายดี